ไปกินชาบู
สามสิบถึงสี่สิบห้านาทีขึ้นไปนะคะคุณลูกค้า
อ๋อ
ใส่อารมณ์เลยอะ
แต่มันไม่พูดนะ ไม่อร่อย เอ้ยยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยนี่หว่า ฮัลโหล นี่คือชุดไปกินชาบูนะคะ <laughs> เลิกงานแล้วยี่ยี่ยี่ไปกินชาบู ฮาย
ใครอะ
สวัสดีจ้า มีคนมารับไปกินชาบูค่ะ
ที่ปางนี่นะ
เอ้ย
เลดี้ปา
พูดดี
โบหมดยังถ้าโบหมดเป็นเลดี้ปาไม่ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวรอถึงร้านก่อนนะคะ เราก็ค่อยจะรีวิวอีกสักทีหนึ่ง
บ๊ายบายค่ะ
ยัง ถึงแล้วที่ลานจอดรถนะคะกำลังจะเดินไปที่ร้านนะคะ เสียงเพลงที่ลานจอดดังมาก อันนี้คือเปิดให้ใครเอ่ย
ก็คือสามารถสามารถตั้งโต๊ะแล้วก็เสิร์ฟ fine dining ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าแบบแจ๊สมาก
ใช่ ถูกต้อง ไปค่ะ
ชั้นจีเนาะคิดอะไรไม่ออกไปชั้นจี
ใช่ นี่โฉมหน้าผู้ร่วมขบวนการแล้วค่ะ
อีกแล้วค่ะวันนี้รอกี่ชั่วโมงเดียวอ่ะ
ไม่รอเมื่อกี้ไม่มีคนใช่ปะ
ไม่มีก็เหี้ยเต็มหน้าร้านเลย
จริงเหรอ อ้าวจริงปะเนี่ย
จริง
จริงปะเนี่ย
ก็กูบอกให้ไปจองคิวมึงไม่ไป
กูไม่ไปหรอก ไปด้วยกันอีกวะเหงา ปวดฉี่อ่ะ เข้าห้องน้ำก่อน โอเค เออเออ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงมั่ง อันนี้จองคิวเพิ่งจองคิวเสร็จเหรอ
ใช่เขาจะให้จองคิวก็คือให้ชื่อให้เบอร์ไว้
เขาแจ้งป้าว่าคิวที่เท่าไหร่
รอเจ็ดคิวประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีสอบสอบค่ะวันนี้เอ้ยไม่ใช่เขาบอกสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีขึ้นไปนะคะ
อ๋อ อ๋อ ก็คงไม่สามชั่วโมงอ่ะ ก็คงไม่เยอะกว่าคิวที่แล้ว
ก็ไม่แน่ ว่านนะคะแต่เบอร์กู
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่รู้อีก พอเขาเรียกเรียกก็ไม่รู้เรื่องอีก
เขาเขาเอส เอ็ม เอส มา
อ๋อ อ้าวเหรอ
เหมือนเขาเพิ่งมากันด้วยอ่ะ
หมายถึงคนที่มารอเหรอ
คนที่มากินอ่ะ
ว้ายตายแล้ว
เหมือนเพิ่งนั่งโต๊ะอะ
ยังไงเอ่ย เธอเล่าประวัติความเป็นมาดิว่าทำไมได้ถึงมากินร้านนี้ ให้หญิงเล่า
ให้กูเล่าเหรอ
เออ ให้หญิงเล่า
ใส่อารมณ์เลยเหรอเอามาเป็น
มันไปเอาน้ำอีกแล้ว
แดกฟรีเก่ง
วันนั้นฉันไปทำเล็บ
เอาไปทำเล็บก่อน
เออฉันไปทำเล็บที่คอนโดนาง
นัดนัดไปทำเล็บฉันก็แบบเออทำลงทำเล็บเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้มาส่งนางที่รถจ้านางก็แบบเอ้ยเจอกันวันศุกร์นะมึงกูก็ฮะ
เออ เออ แต่มันไม่พูดนะตอนนั้นมันก็ยังแบบเอ๊ะเอ๊ะเฉยๆก็อืมไม่อะไร
อะ เออแล้วกูก็แบบ เออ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  แล้วก็คิดในใจศุกร์อะไรวะกูไม่ได้นัดอะไรมึงปะวะสักพักเอะใจขึ้นมาถามผัวมึงไปนัดอะไรอีวาด
เออ อีนางตัวดี
อุ้ย มาล็อกมาล็อกอุ้ย
มันคืออีนางตัวดี อีเนี่ย
ไปนัดกินเพราะว่ามาชวนกูแล้วหนึ่งแล้วกูก็ด่าโดนกูด่าว่าแบบจะกินอะไรแพงเยอะแยะไม่กินก็เลยไปชวนว่าน
หอม อุ้ยอร่อยน้องเบบอร่อย
มึงอย่าเปลี่ยนเรื่อง
อันนี้คือแทรกแทรก
ไม่ไม่เป็น
เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่อง
เหมือนชาพีชพอชอบ
เอาออกให้น้องเอาออกให้น้องบีมหน่อยสิ
เออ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 รักเอ่ย
อุ้ย
อร่อยเหรอ
อร่อยจริงเออ
ไม่ได้
ต้องเล่นใหญ่ไหมเนี่ย reaction ไม่เราเป็นเป็นคนไม่ชอบกินพีช
เอาลอง ไม่ต้องกิน มันบดได้แบบ บดได้น้ำกลิ่นพีชอ่ะมันชงอ่ะ มันไม่ใช่น้ำเปล่าที่หย่อนหย่อนมะนาวไว้แล้วบอกว่าเป็นน้ำ infuse ไง
อืม
มันเป็นน้ำที่เขาชงแบบรสชาตินี้
ใช่ปะ
แต่น้ำข้างในอ่ะไม่ refill นะบอกก่อนมึงจะมึงจะตักอันนี้ไป
แต่หวานนะหวานเลยอ่ะ อันนี้หวานเลย
ใช่
มึงจะตักอันนี้ไปห้าแก้วสิบแก้วป่ะเพราะว่าน้ำเขาไม่ได้ refill นะ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
ได้ไหมสามารถที่จะ
กระติกน้ำมาไหมกระติกน้ำที่เราคุยกันประจำ
แต่มึงไม่ได้เอาแก้วส่วน
เออ ว่าปกติจะใช่ปกติเราเป็นคนพกแก้วเยติ ตั้งใจจะเอามาแล้ว แต่ว่าลืมเอามาตั้งแต่ที่ออฟฟิศ
เรามีแก้วพลาสติกเหลือเต็มไหมในรถ
อย่างนี้อ่ะ
เอาน้ำอะไรอ๋อมาแล้วครับ
กูลงคอนเทนต์ไปกูโดนด่าเลย
เราจะกินน้ำซุปอะไรบ้าง
ฉันจะกินเซียงล่าหนึ่ง
ต้องสั่งให้มึงอยู่แล้วแหละอันนั้นอะ
แน่ๆ แล้วก็คอลลาเจนหนึ่ง
คอลลาเจนหนึ่ง
ใช่ นอกนั้นอะไรก็ได้เลย
อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเอามะพร้าวไหม
ไม่เคยกินนะ
ฉันเห็น
มะพร้าวนี่เป็นน้ำมะพร้าวแท้ปะ
เขาใช้น้ำมะพร้าวต้มกับเครื่องเทศแล้วก็มีเนื้อมะพร้าว
ดูมาดูมา ดูคอนเทนต์คนอื่นเขามา นั่งรอมาสักพัก สักพักที่ว่าคือเกือบยี่สิบนาที
ก็ไม่สบาย
ค่ะ
เหลือสองคิวแล้ว
ไม่ต้องใส่
ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบสามนาทีนะคะ
ไม่เอาอันตราย
จำนวนรออีกสองคิว
แต่ตรงนี้มันไม่ขยับนะ
อืม
มันขยับแค่ตรง โอ้
คุณลูกค้าสวัสดีครับคุณลูกค้าเคยมาทานอาหารร้านเราหรือยัง
อ่ะ ยังค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับคุณลูกค้า
ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นบาร์นะครับตัวบาร์ของเราจะมีเป็น appetizer นะครับผลไม้แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ
เดี๋ยวขอไปสั่ง อาหารก่อน ขอไปดูเมนูก่อน ไม่รู้จะกินอะไรบ้าง แต่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินพวกอะไรแบบนี้เท่าไหร่อะกินแต่หมูอ่ะ เออ
ส่วนน้ำซุปนะคะ มีคอลลาเจนเสียงล่านะคะซุปเห็ดนะคะ แล้วก็ซุปมะเขือเทศนะคะ
นี้เป็นบาร์น้ำจิ้มนะคะ เขาก็จะมีบอกเนาะว่าแบบน้ำจิ้มชนิดไหนใส่อะไรบ้าง เต็มเลย อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับผม ว้าว
ลงเลยไหม
ขอทำคอนเทนต์สักครู่ค่ะ เพื่อนรอก่อนเนาะ เราจะได้กินอันแรกนะคะ เป็นชิ้นนี้ คือถ่ายตอนลงไม่ทันจริงๆ เพราะมันลงไวมาก แล้วก็ต้องเอาขึ้นไวด้วย
ยังมีอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้
อ่ามีอัน อืม อืม
ก็ต้องกี่นาทีอ่ะ
อร่อยนะ เคยซื้อ
อร่อยไหม
เคยซื้อฟองเต้าหู้มากินเองที่บ้านนะแบบกับน้ำซุปหม่าล่าที่บ้าน ไม่อร่อยแต่อันเนี้ยอร่อย
ร้องไห้ รู้สึกว่าไปเรื่อยแล้วพอกูสู้เผ็ดได้แล้ว
อืมแต่เส้นเนี้ยมันต้องกินกับน้ำซุปหม่าล่าเปล่า
อ๋อเหรอใส่
อืมเส้นมันหวานอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อร่อย
แนะนำให้ลงตัวเต้าหู้ปลาก่อนนะคะ เพราะว่า ตัวนี้มันทำจากน้ำเต้าหู้เพราะว่าถ้านานๆไปมันจะละลาย
อ๋อได้ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องลงเพราะไม่งั้นมันจะละลายตรงนี้อ่า
เอาอะไรเอาอะไร
เดี๋ยวหนูช่วยลงให้ลงน้ำซุปตัวไหนดีคะ
คอลลาเจน
เอาเห็ด
ได้ค่ะคอลลาเจนหนึ่งเห็ดหนึ่งนะคะ
มันไม่เอาน้ำอะไร
ตัวนี้จะประมาณเจ็ดนาทีนะคะ
น้องเบฟรีบเลือกค่ะ
เจสองตัว
งั้นเอาหม่าล่าหนึ่งค่ะ
หมาล่าหนึ่งนะคะ
หนูกินคอลลาเจนไปเลยค่ะ
ตัวนี้จะต้มเจ็ดนาทีนะคะ อย่างน้อยนะคะ
เวลาครับ
อย่างน้อย แต่เวลานี้ไอ้เบฟถือมือถืออยู่
สี่สิบห้าตอนเนี้ย
โอเค
แป๊บนึง
เพื่อนงานเข้าค่ะ เราก็คือกินก่อน ถ้าเพื่อนงานเข้าเราก็ไม่ได้สนใจว่าเราจะกิน
ทำจากน้ำเต้าหู้เหรอ
เอ้ยยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยนี่หว่าเมื่อกี้ มันต้องจิ้มปะวะจริงๆแล้วอะถ้าน้ำซุปหม่าล่า กินแบบไม่มีความรู้เลย อืม อร่อย เอาคือน้ำจิ้ม ซอสงาอะไรสักอย่าง อร่อยนะ เออเลิศว่ะ เอออร่อยอ่ะ อันนี้ลงทุกน้ำเลยปะขอบคุณค่ะ
ลุกน้ำ
อันนี้อะไรซอสเห็ดใช่ปะ
ลุกน้ำไปเลย
คือเราอะเวลากินเราจะชอบกินแต่สิ่งที่เราอะชอบอยู่แล้วเราจะไม่ค่อยลอง น้ำจิ้มอื่นเพราะว่า ไม่อยากให้มันเปลืองท้อง
แย่มาก แย่มาก
ก็เลยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชอบลองแต่เดี๋ยววันนี้ต้องลองให้ครบอุ้ย ก็ตอนที่ดูมาเขาต้องมีให้กินแบบชิมน้ำซุปอย่างเดียวก่อนไม่ใช่เหรอวะ
ที่นี่ไม่รู้
เออเราไม่ได้ชิมเราไม่ได้ชิมน้ำซุปเปล่าๆ
อะไรนะ
มันต้องชิมน้ำซุปแบบเดียวอย่างเดียวก่อน
อ๋อความแอบชิมไปแล้วไงไม่บอกว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเหรอ
เครื่องเทศเหมือน
เดี๋ยวลองชิมคอลลาเจนดิ
ขนมเลยอะ
อันนี้เดี๋ยวลองชิมคอลลาเจนนะ โอ้ยแล้วเธอถ้าพองยังไงอะ กลิ่นมันก็เหมือนแบบ มันอะ ใช่ป่ะคอลลาเจนมันก็คือแบบ
มันง่ายกว่าใช่ไหม
ก็อร่อยดีแต่แบบมันคาวมากเลยสำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันคาว
คอลลาเจน
มีน้ำซุปคอลลาเจนอะ อยากชิมซุปมะเขือเทศ ปกติไม่ชอบกินมะเขือเทศเลย กินแบบกินแบบซอสมะเขือเทศอะ
ขนม
กินแค่แบบว่ามันแบบ อืม เหมือนไอ้นี่เลย ขนมที่มันตาพริกหวานอะนึกออกปะ สามวิ
ใช่ที่ความจะบอกไงว่าเหมือนขนมเลย
อ๋อเหรอ
ที่มันมีหน้าซองเงินเงินอะ
แต่เรากินแล้วเรารู้สึกเหมือนกินไอเนี่ย ต้มยำในซิสเลอร์อะ ซุปอะมันจะมีซุปต้มยำซุปเห็ดอย่างงี้ใช่ปะมันมีซุปต้มยำซิสเลอร์ที่มันใส่มะเขือเทศเยอะๆอะ
หม่าล่าอร่อย
ใช่ไหมนี่ก็ชอบหม่าล่า หม่าล่าเท่านั้นที่โดนใจ ไม่ต้องจิ้มได้เลยอะถ้าเป็นซุปหม่าล่า
มันเนื้อยังไม่มาเลย
ปลาที่เราลงไปเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าต้องรอเจ็ดนาทีขึ้นไปนะคะตอนนี้ได้แล้ว
นุ่มเนาะ
ยัง ยังงงกับซุปคอลลาเจนอยู่เลย
มันคือปลาเลยปะ
เออมันคือปลามันคือน้ำเต้าหู้
อืม
ผสมเนื้อปลา
อืม อืมอร่อยนะ
เขาไม่วนฟักทองขึ้นมาให้หน่อย แต่ฉันว่าหม่าล่าเขาอะฉันกินได้ที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ทรมานแบบไม่ได้รู้สึกมันไม่ได้รู้สึก
มันไม่ชาเหรอ
ไม่ชอบกินหม่าล่าเพราะมันรู้สึกแบบมัน
อ
แต่อันเนี้ยแบบรู้สึกว่าเออมัน
ืม
แสบไงที่ผมบอกมัน
มันกินเหมือนแบบเป็นต้มยำดี
อืม อืม
อาหารรู้สึกว่ายังไม่มาไม่ครบเลยนะครับ
เดี๋ยวเช็คให้นะคะ
ขาดอะไรคะ
อาหารเยอะเลย
จะกินหมด
คนมันคนมันเปรี้ยวอ่ะ
ไม่ไหว
มันแพ้กุ้งอ่ะ
ไม่ไม่หายใจไม่มากเฉยแต่ไม่ได้หายใจติดขัดแน่นเฉยแต่
ไม่ไม่จะตายมัน
ไม่
โอเค
คน
กลัวไม่จะได้ไปโรงพยาบาล
คนแพ้กุ้งอ่ะดูไว้นะว่าอย่าทำแบบมันอย่าหาทำ
ปกติไม่เป็นปกติกิน
ไม่เป็น
เอาเหรอ
ได้แบบเยอะ
อ๋อเหรอ
กลัวผัวตายเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยง
<laughs> อ๋อไหนๆก็จะไปแล้วก็ทิ้งกระเป๋าตังค์ไว้ก่อน
ผมเขียนพินัยกรรมให้แล้ว
<laughs> ให้หญิงเหรอ
ไม่
ให้แม่กับน้อง
<laughs> ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวคอนเทนต์อันวันเนี้ยจะไม่ใช่ Beauty in the pot <laughs>
พระรามเก้า
ตะเกี ของหวานก็คือเสาวรสฮะ มึงกูจะเล่าให้ฟัง
ว่า
ตอนแรกอะ ไม่กินเสาวรสเลยเว้ย
อืมแล้ว
มึงจำมหาลัยเราได้ปะที่มันจะมีตลาดยูคา แล้วมันจะมีร้าน
เออ
ที่ขายน้ำปั่น
อืม
หอมมากกลิ่นแบบหอมมากเว้ย แล้วเขาก็บอกว่าแบบเออน้ำเสาวรสอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วพอกูเห็นสภาพมันกูกูเลยก็ไม่กิน
มันแย่อะเออ
มึงมันเป็น มันเป็นแบบนี้ใครมันจะไปกินวะ อ๋อกูค่ะ เออ เราก็เลยไม่กินแล้วเสร็จแล้วเหมือนแบบ มีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันจำเป็นต้องกินอะเหมือนมันไม่มีทางเลือกแล้วอะก็เลยกินแล้วก็ ตอนแรกอะจะคายด้วยซ้ำอีเม็ดเนี้ย
อืม
คือกินเข้าไปแล้วก็แบบ
บอกว่าไม่เข้าใจ
มันเคี้ยวได้ไหมใช่ไม่เข้าใจอะเออแบบเราก็ถามเขาว่าแบบต้องคายเม็ดทิ้งเปล่าแบบเออมันกินได้หรออะไรเงี้ยเออกินได้เคี้ยวเลยคือ มึงมันคือเม็ดอะ เหมือนมึงกินเม็ดแตงโมอะมันไม่ได้ปะ อร่อย กรุบกรุบอยู่ดิ เราก็เพิ่งตรัสรู้ว่ามันอร่อยก็เลยแบบโอเค กินก็ได้
ของเราปิดท้ายจะมีตัวของ complimentary เป็นน้ำส้มยูสุให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้คือเก็บได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ อืมชอบรู้สึก เลิศ โอ้ยโอ้ยขอบคุณค่ะ เย่ไหนมาเชียร์
เฮีย
เหี้ย
ด่ากูเปล่าวะ ขอบคุณค่ะ
ว่าเย็นพอเปล่าไม่พอเอานี่นะ
เอาปะล่ะอุ้ยอร่อย
อ๋อ
อร่อยเลย อืม รีวิวอาหารวันนี้สีเป็นยังไงบ้าง
อร่อยอร่อยในเกณฑ์แบบว่าถ้ามีสามอันดับก็อยู่อันดับสาม
<laughs>
ไม่มึงมันอร่อยแต่เราอะไปกินแค่สามอันดับไงก็เลยแบบว่าเออมันยังแพ้เพื่อนๆอยู่แต่ว่ามันอร่อย
เออเออเกต โอเค กินเสร็จแล้วครับ
อร่อยมาก
จะกิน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 
ไอ้เหี้ยเขียวทั้งกว้างขนาดนั้นสรุปเป็นไอ้นี่เว้ยกลวยอ่ะที่กันไม่ให้จอดอะทั้งแถว
ก็เป็นไปได้นะ
เอาปิดแล้วครับเอาอะไรครับปิดแล้ว
ระวังนะระวังนะ
ก็เป็นไปได้นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จอนแฟร์อ้าวยัง
ยังยัง
ขอโทษ โอ้ย spoil อ่ะ
สรุปมื้อนี้นะเราสามคนกินกันไป สองพันแปดร้อยยี่สิบ บาททุกคน ราคาก็แอบแรงอยู่นะ ตกหัวละแบบ เก้าร้อย กว่าบาทเลย ก็เดี๋ยวขอเก็บตังค์อีกแป๊บนึงแล้วจะไปกินร้านที่เราไปกินมาแบบอันดับหนึ่งให้ทุกคนดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ